สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเก้า นะครับ เมษายน พศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ปลูกทุเรียนไปแล้วตัดรากขดไปด้วยนะครับ มาดูนะครับว่าทุเรียนในวันที่สามนะครับ จะมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เดือนเมษายนนะครับ ฝนไม่ตกทิ้งช่วงประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วครับ มันก็เลยจะเกิดปัญหาเล็กน้อยครับสำหรับ สำหรับต้นทุเรียนเนาะนะครับ ผมก็ไม่ได้กางสแลนกางอะไรให้นะครับ ใบก็เริ่มจะร่วง นิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ว่าว่าจะหาทางแก้ไขนะครับ โดยการแสลงกางสแลนให้เขานะครับอ่ะคราวนี้มาดูนะครับ ต้นแรกนะครับที่จะให้ดูก็คือต้นนี้ครับ ต้นนี้นะครับผมปลูกไว้ประมาณ ประมาณได้เก้าเกือบสิบเดือนแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ซื้อมาตอนแรกนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ค่อนข้างที่แตกยอดนะครับ ตรงนี้ที่เป็นใบไหม้นะครับ จะเป็นใบช่วงที่ผมไม่ได้อยู่นะครับ ช่วงที่ผมสอนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพนะครับ ไม่ได้รดน้ำเท่าไหร่นะ คนแก่ไม่ค่อยรดน้ำให้นะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือคนแก่ตักน้ำไม่ไหวแหละครับ ครับ ก็ไม่มีเวลาเลี้ยงหลานเล็กด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลยก็เลยค่อนข้างที่จะไม่มีเวลาในมาการในการมารดน้ำของเขานะครับอ่าคราวนี้พอผมกลับมาช่วงปิดเทอมตรงนี้นะครับ ผมก็เริ่มมารดน้ำรดอะไรนะครับ มันก็จะเริ่ม อ่ามีการแตกยอดอ่อนครับเนี่ยครับ เราจะเห็นได้ว่าเริ่มมีการแตกยอดอ่อนให้เราเห็นนะครับเนี่ยครับ ตรงนี้ครับ เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ ก็ ถือว่าน่าจะ โอเคนะครับสำหรับต้นนี้นะครับกำลังจะเริ่มโตครับ ก็น่าจะอีกไม่นานนะครับ น่าจะอีกไม่นานนะครับ ที่จะแตกใบและแตกทรงพุ่มให้สวยงามกว่านี้นะครับอ่ะอันนี้มาดูนะครับ มาดูต้นที่ปลูกได้นะครับ วันที่สามนะครับ ต้นนี้ครับต้นแรกครับนะครับ ปลูกได้วันที่สามนะครับ อาการของต้นนะครับ ก็ ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ยังเขียวสวยงามอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นแรกครับอ่าคราวนี้ต้นนี้นะครับ ตอนซื้อมานะครับ เหมือนเหมือนเอาขึ้นรถแล้วเอาขึ้นไม่ดีนะครับทำให้ยอดหักนะครับต้นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็เลยก็เลยตัดปลายยอดออกไปนะครับ ตัดปลายยอดออกไปนะครับ แต่นะครับ ตอนนี้นะครับใบด้านข้างนะครับ กิ่งข้างของเขาก็ เริ่มมีการแตกยอดให้เราเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับอ่านี่ครับ นี่คือต้นที่สองครับ อาการของต้นที่สองนะครับ ก็ยังเขียวดีนะครับ สวยดีอยู่นะครับ ยังไม่มีการอ่าเขาเรียกว่าเหี่ยวนะครับ เฉานะครับ ตรงนี้อ่ะอันนี้นี่ครับต้นที่สามครับนี่ครับต้นนี้ครับ ตอนนี้ต้นที่สามนะครับ ปลูกไว้กลางแดดแล้วครับต้นนี้ครับเนี่ยอาจจะบอกว่าปลูกใกล้กันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยว่าอะไรล่ะ ก็คือการการการมันตายกันอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้เนาะเพราะว่าบ้านเราอีสานบ้านเรานะครับ ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะครับ โดยเฉพาะนครราชสีมาโคราชห้วยแถลงครับห้วยแถลงเป็นเมืองที่แห้งแล้งนะครับ ตรงนี้ เนาะนะครับ ก็แดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ประมาณถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ประมาณ สามสิบ กว่าองศาหรือประมาณ สี่สิบ องศาเลยครับ ตอนนี้นะครับอ่านี่คือต้นที่สามครับ อาการนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงนี้นะครับผมก็จะรดน้ำนะครับ เช้าเย็นนะครับอันนี้คือ ส้มโอนะครับส้มโอนะครับทับทิมสยามนะครับไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับก็ปลูกพร้อมกับทุเรียนต้นแรกครับต้นนี้นะครับกำลังแตกยอดแตกอะไรนะครับอ่านี่ครับอันนี้คือต้นที่สี่ครับ ต้นที่สี่ก็ โอเคนะครับกำลังสวยเลยครับตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าในวันภาคหน้าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็กลัวมันเฉานะครับกลางคืนผมก็ต้องมาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะมาให้น้ำทางใบครับก็คือรดน้ำใบของเขานะครับให้มันให้มัน อ่าให้มันชุ่มชื่นนะครับให้มันชื้นนะครับ วันนี้น้ำก็ไม่ไหลด้วยนะครับก็เกิดปัญหาเล็กน้อยนะครับตรงนี้ก็ได้ลด ได้ลดแค่ส่วนตรงโคนนะครับส่วนใบไม่ได้ลดนะครับแต่ก็ลองดูอาการครับว่าวันนี้จะมีอาการยังไงบ้างนะครับ ต้นที่สี่ผ่านไปครับนี่ครับต้นที่ห้าครับ ต้นที่ห้าครับต้นนี้ครับ กำลังสวยเลยครับตรงนี้นะครับ รอติดตามนะครับรอติดตามไปเรื่อยๆครับไปยาวๆครับอันนี้ก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับของเรานะครับที่ปลูกไว้นะครับ ครับต้นที่หกต้นที่เจ็ดนะครับตรงนี้อ่าโอเคครับอาจจะปลูกใกล้กันนิดนึงครับส่วนต้นนี้นะครับจะเป็นต้น อะไรต้นพยุงนะครับที่พ่อตาเขาปลูกไว้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้นใหญ่เร็วนะครับต้นโตเร็วนิดนึงนะครับตรงนี้อ่าตอนนี้นะครับตอนแรกตอนแรกซื้อมาตัดตัดปุ๊บนะครับ เฉาๆนะครับแต่วันนี้เริ่มเริ่มจะมีเอ่อเริ่มจะดีขึ้นครับจะเป็นกิ่งแถมนะครับเป็นกิ่งข้ามที่เขาแถมมาให้นะครับสำหรับอ่าที่ไปซื้อมาจากจันทบุรีนะครับตรงนี้ อันนี้ต้นสุดท้ายครับต้นนี้ครับสุดท้ายน้ำน้ำค่อนข้างที่จะไม่ถึงนะครับจะไกลหน่อยนะครับก็จะมี อาอาการใบ ใบเหลืองเล็กน้อยนะครับใบเหลืองเล็กน้อยนะครับผมก็ได้มาเก็บพวกใบสีเหลืองนะครับออกไปแล้วนะครับ ทิ้งลงไปด้านล่างนะครับอัปเดตนะครับตรงนี้นะครับก็จะปลูกไว้ประมาณนี้ครับก็อาจบางคนอาจจะบอกว่าว่าทำไมปลูกชิดกันจังนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับกันกันพลาดกันเสียกันตายนะครับตรงนี้เนาะครับอ่ะงั้นวันนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับในส่วนส่วนของทุเรียนปลูกใหม่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับถ้าถ้าปลูกแล้วปลูกแล้วนะครับอ่าผลนะครับผลที่ได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอ่าฝั่งนู้นนะครับก็ว่าจะปลูกยาวทั้งแถบนะครับยาวไปถึงนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นยังไม่ยังไม่มีต้นไม้ใหญ่อะไรมากมายนะครับก็จะมีแค่พวกข่าตะไคร้นะที่ปลูกไว้กินนะครับตรงนี้อ่ะโอเคครับวันนี้ครับสวัสดีครับ